อ้าว
เออ
แล้วสุดท้ายทางผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 9ต้องขอบคุณท่านจริงๆ
ครับ
ผมใช้คำว่าขอบคุณจริงๆ ท่านประกาศเลยว่าจะเสนอถึงอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ
ครับ
ขอยกเลิกอันนี้เฉพาะที่ภาค 9 นะครับซึ่งรับผิดชอบ6จังหวัด6จังหวัดที่ว่านี่ก็มีพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์น่านแพร่เนี่ย6จังหวัดนี้จะขอยกเลิก6จังหวัดมี395 สัญญาคิดเป็นเงินก็กว่า182ล้านบาท
ครับ ครับ
อืม
ทั้งนี้พอพบข้อบกพร่องหลายอย่างที่ชัดเจนก็คือว่าคุณภาพของงานก่อสร้างเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
เออ
แล้วสิ่งที่สำคัญส่วนใหญ่ที่พบคือมีการเข้าไปทำงานก่อนที่จะมีการทำสัญญาจ้าง
นี่
เอ๊ะยกเลิกไปก็คือเท่ากับว่ารัฐไม่ต้องจ่ายเงิน
ไม่ต้องจ่ายเงิน182ล้านบาทตอนนี้ต้องดูใจแล้วว่าท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำก็คือคุณสุพจน์โตวิจักรชัยกุลท่านจะคิดยังไงกับเรื่องนี้เพราะว่าทางรองอธิบดีสองท่านรองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำผมก็ขอบคุณท่านจริงๆเพราะท่านพูดคำนี้เลยนะครับว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอโทษกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ทางกรมทรัพยากรน้ำเล็งเห็นถึงข้อร้องเรียนตรงนี้พร้อมที่จะปรับแก้ไขให้ถูกต้องตามข้อแนะนำของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินต้องย้ำนะครับ
อืม
ตามข้อแนะนำของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ครับ
แล้วเรื่องนี้ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลอยากที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอยากที่จะช่วยชาวบ้านในเรื่องของปัญหาภัยแล้งและที่สำคัญท่านรัฐมนตรีว่าการก็คือท่านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ผมเชื่อว่าถ้าท่านได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงเรื่องนี้
ค่ะ
ท่านสามารถตัดสินใจแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้
แหมอยากให้นักข่าวเราไปถามท่านรัฐมนตรีจังเลยนะฮะว่าท่านรัฐมนตรีจะว่ายังไงกับโครงการแบบ
ครับ แล้วผมเชื่อท่านนายกเองท่านก็รับทราบเรื่องนี้เพราะว่าทางสตง.เนี่ย
ครับ
ได้มีการส่งหนังสือร้องเรียน สรุปรายงานการตรวจสอบเบื้องต้นให้กับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย